ใครอยากเลี้ยงหมาแต่ไม่มีพื้นที่นี่เลยจ้าเอากระเป๋าตัวนี้ไป นี่เป็นกระเป๋าน้องหมาที่น่ารักมากๆดูหน้าน้องสิน่ารักจริงๆ มาพร้อมกับสายสะพายยาวนะคะที่สามารถปรับสายได้นะคะทุกคน แล้วก็ที่ใส่ของจะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นอะไหล่ทองด้วยนะนี่ก็สามารถใส่ของเข้าไปตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวใส่ของให้ดูนี่เลย กุญแจรถ card holder กุญแจบ้าน นี่นะคะก็จะใส่ของได้พอประมาณนะคะ ทุกคนไม่ได้จุมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าของที่จำเป็นก็สามารถใส่ได้ครบเลยค่ะ ตัวกระเป๋านะคะทำจากหนัง PU นะคะ ที่มีความเงาเงาหน่อยคือ จะบอกว่ามันน่ารักมากๆทุกคนสะพายไปไหนมีทุกคนทักนึกว่าพาน้องหมามา นี่นะคะถ้าสะพายข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนน่ารักไหมสายตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะปรับได้นะคะ เผื่อว่าอยากจะทำเป็น cross body นั่นเอง ปรับเป็นสายแบบ cross body แล้วนะคะ ก็จะได้คล่องตัวมากขึ้นนะคะ ไปไหนก็พาน้องไปด้วย น่ารักมากๆเหมือนหมาจริงๆเลยทุกคนไซส์กำลังดีมาก ตัวกระเป๋าก็ไม่หนักนะคะถือว่าน้ำหนักเบาเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอตัวพาน้องไปเที่ยวก่อนนะคะ บ๊ายบาย